จ้า มื้อนี้มาอยู่กับเด็กๆ นะคะ แบ้น้อยนะคะ แบ้น้อยนะคะ ฝาแฝดนะคะ ออกลูกฝาแฝดนะคะ เฮาก็มาเบิ่งเกษตรผสมผสานนะคะ เดี๋ยวสิพาไปบ่อหอยนะคะ อันนี้บ่อหอยโข่งนะคะ มีหอยโข่งกับปลานะคะ ปล่อยเลี้ยงนำกันนะคะ ปีหน้าเฮาจะมีหอยขายนะคะ หอยโข่งพ่อแม่พันธุ์ หอยปังพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มีไข่นะคะ นี่จะเป็นบ่อหอยปังนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดฮ่มไว้ให้แล้วหน้าแล้งนะคะ เอาพืชน้ำลงหลายๆ เลยค่ะ เวลาเฮาหน้าแล้งเฮาต้องมีแนวมุงนะคะ มีแนวมุงให้เขาเพื่อจะบ่ให้น้ำฮ้อนค่ะ นี่ค่ะ มีหอยปังนะคะ บ่อนี้ บ่อนี้ก็มีทั้งหอยปังหอยโข่งค่ะ มีหอยปังหอยโข่ง บ่อนี้ อยู่ด้วยกันไปเลย เนี่ย นี่นะคะ บ่อหอยโข่งของเฮา แล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็นที่ล้อมๆ ไว้อะค่ะ จะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะคะ สวยงามอร่ามตา เอาเขาออกแล้วนะคะ นี่ เฮามาเดินดูนะคะ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน กล้วยนี่ก็ เวลานั้นก็ตัดเครือมันขาย แล้วก็เอาใบมันให้หอยกินนะคะ ตรงนั้นจะเป็นบ่อแหนนะคะ สะสมอาหาร นี่ก็อาหารเขาสำหรับคนนะคะ เกี่ยวข้าวแล้ว ตรงนี้จะเป็นฮังบ่อแหน บ่อแหน อาหารไว้ให้ปลาให้กบ ให้หอยนะคะ นี่ มาเยี่ยมชมได้นะคะ อยู่โคกหนองนาเฮานะคะ ฟาร์มหอยอ้วนนะคะ อยากได้ไข่หอยโข่ง อยากได้ไข่หอยปังก็โทรมานะคะ 0887141439 โอเคจ้า